เอานะครับ สำหรับการไลฟ์สด เจริญภาวนาสวดมนต์ในช่วงบ่ายปฏิบัติธรรมนะครับในช่วงเย็นวันนี้ช่วงบ่าย ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่งไปฟัง มานะครับ ช่วงที่บรรยายธรรมนะครับช่วงที่พูดคนเดียวพูดธรรมคนเดียวในคลิปมันเสียงหายนะครับ คือ ผมพูดเกี่ยวกับ ในห้องตอนนั้นไม่มีใครใช่ไหมครับผมก็พูดว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งให้เราได้นะครับมีแต่เราตัวคนเดียวนะครับ ในบั้นปลายสุดท้ายก็มีแต่เราคนเดียวนะครับกับประสบการณ์ปัญญาที่เราสั่งสมมานะครับที่จะเป็นตัวพาเราไปนะฮะ ส่วนจะพาไปไหนหรือไม่ไปไหนเนี่ยมันอยู่ที่ปัญญาของคนนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นเขาจะ เห็นว่าตอนถ้าเหตุปัจจัยมันถึงพร้อมนะครับไม่ว่าตอนนั้นจะเห็นเป็นเมืองแก้วเห็นเป็นกายแก้วเป็นพระนิพพานก็ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัยกับ ปัญญาที่เขาสั่งสมมานะครับเขาอยากเห็นแบบไหนเขาก็จะเห็นอย่างนั้นนะครับเหมือนกับ อะไรอ่ะแบบเหมือนในทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ในทางวิทยาศาสตร์มันเขาก็พิสูจน์มาแล้วว่า ในช่วงสุดท้ายก่อนที่มนุษย์จะตายเนี่ยสมองจะหลั่งสารเคมีชนิดหนึ่งมาเพื่อให้ สมองเราผ่อนคลายนะครับแล้วก็จะได้ตายครับพูดง่ายๆจะได้ตุยไปอย่างสงบนะฮะ ก็เหมือนที่เขาว่าแบบ เหมือนในทางพระพุทธศาสนาก็ว่าจิตสุดท้ายเนี่ยถ้าผ่องใสเนี่ยก็ จะมีที่ไปคือสุคติภูมิใช่ไหมถ้า จิตเศร้าหมองก็จะมีอบายเป็นต้นนะฮะ ก็ส่วนเรื่องนิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะครับในวงการวิชาการและก็ สายปฏิบัตินะครับปริยัติกับปฏิบัติก็ถกเถียงกันยาวนานนะครับว่า นิพพานคือ ถ้าตาม ปริยัติแล้วเนี่ยนิพพานคือ การไม่มีความปรุงแต่งใดๆเหลืออยู่ทั้งสิ้นนะครับก็คือไม่มีแม้ผู้รู้ผู้เห็นนะฮะก็คือ ผู้ที่ไปเห็นไปรู้ก็ไม่ได้กลับมานะฮะเพราะว่าเหมือนกับ ใส่โลงเผาไฟไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ลุกกลับมานะครับผู้ที่ว่าใส่โลงแล้วลุกกลับมาได้เนี่ยก็คือเขาก็ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะส่วนผู้ที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ย ถึงที่สุดของสังสารวัฏนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะลุกมาไม่ได้อีกนะครับเพราะเขาไปแล้วเขาถึงที่สุดแล้วเขาไม่กลับมาแล้วนะครับต่อให้เราเผาเขาจนเป็นขี้เถ้าแล้วเขาก็ไม่กลับมาบอกเรานะฮะ เพราะว่าเขาไปดีเขาไปสบายเขาไปที่ไหนก็เรื่องของเขานะครับสำหรับเรามันจบตรงที่ สำหรับเขาและเราเนี่ยมันจบกันตรงที่แบบลมหายใจสุดท้ายของเขาดับเมื่อไหร่ก็ ไปเมื่อนั้นแล้วนะครับเรากับเขาไม่เกี่ยวกันแล้วนะฮะ ก็คือ เขาก็จะไปรู้ไปเห็นตามปัญญาตามประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมานะครับส่วนเราเนี่ย เราที่ยังอยู่ในสังสารวัฏนี้นะครับก็ยังคงต้องเวียนว่ายยังคงต้องดิ้นรนยังคงต้องตั้งตนอยู่ในทางสายกลางนะครับไม่ไปที่สุดโต่งทางใดทางหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องสรุปนะครับไม่จำเป็นต้องกำหนดว่า นิพพานคืออะไรนะครับเพราะว่าเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมนะครับ เราจะรู้เห็นเองนะฮะเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมแล้วเนี่ย ถึงตอนนั้นน่ะ เดี๋ยวมันเป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นอย่างที่เรา เห็นเองอ่ะตอนนั้นเราเห็นเองว่าจะเป็นยังไงนะฮะส่วนตอนนี้เราเห็นเหตุปัจจัยเท่านี้ เราเห็นเพียงปัจจุบันนี้ตรงหน้าแค่นี้เห็นเรื่องราวแค่นี้นะครับเห็นแค่นี้ ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตนะครับเพราะพระพุทธเจ้าก็ตัดไปแล้วนะครับไม่ต้องไปคาดหวังอนาคตไม่ต้องไปกำหนดว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เราปล่อยให้เหตุปัจจัยดำเนินไปตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆพาเราไปถึงที่สุดเองนะครับเมื่อถึงที่สุดแล้วนะฮะเหตุปัจจัยถึงพร้อมเดี๋ยวถึงเวลารู้เองนะครับ รู้ทุกคนครับทุกคนรู้ได้เฉพาะตัวตัวเองเท่านั้นเลยนะครับว่า นิพพานจะเป็นยังไงอะไรเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัวเองไปเห็นเองนะฮะ ว่าเป็นยังไง ไม่จำเป็นต้อง ไปบอกไปกล่าวไปสรุปไปยัดเยียดให้เขานะครับเดี๋ยว เขาก็รู้เองอ่ะเดี๋ยวเราก็รู้เองเดี๋ยวเขาก็รู้เองเพราะว่าไม่มีเราไม่มีเขานะฮะไม่มีผู้เห็นผู้ไปถึงแล้วก็ไม่กลับมานะฮะ เพราะว่าก็เห็นใส่ลงแล้วก็ไปทุกรายนะครับไม่ได้กลับมาไม่ได้ลุกที่ลุกกลับมาเนี่ยคือไม่ถึงที่สุดนะฮะที่ลุกกลับมาบอกว่าเห็นสวรรค์นรกเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ถึงที่สุดของสังสารวัฏใช่ไหมก็เลยต้องกลับมาอยู่ แต่พอ กลับมาแล้วถึงที่สุดก็ไปอีกนะครับก็ไปไม่กลับเลยนะฮะก็ดัง ตาลปัตรพระตอนสวดอภิธรรมอ่ะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับไม่ว่ายังไงที่สุดแล้วก็ถึงที่สุดก็ต้องเห็นเองนะครับไม่ว่า มันจะ ดีหรือร้ายนะครับเราก็ต้องรับผลของมันนะครับเพราะว่ากัมมุนาวตตีโลโกใช่ไหมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับถ้าทั้งชีวิตประกอบมาแต่อกุศลเนี่ยไม่เคยสร้างกุศลเลยเนี่ย บั้นปลายชีวิต ก็จะทุกข์ทรมานนะครับจิตสุดท้ายก็จะทุกข์ทรมานดิ้นรนทุกข์ทรมานนะครับจน ไปไหนก็ตอนนั้นเป็นเรื่องของเขานะครับมันเป็นตถตานะครับเป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับเขาได้รับผลของเขาเองนะฮะ ส่วนเราเนี่ยนิพพานเป็นยังไงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองแก้วเป็นกายแก้วหรือว่า ไม่มีการรู้การเห็นอะไรเลยเนี่ยก็ ไม่ต้องไปสรุปไม่ต้องไปเห็นไม่ต้องไปนึกนะครับ ถึงตอนนั้นถึงเวลาเดี๋ยวรู้เองเหมือนกับธรรมะดอกบัว ที่พระพุทธเจ้าเด็ดขึ้นมาน่ะ คนเป็นร้อยเป็นพันก็เห็นไม่เหมือนกันนะครับแต่ถึงเวลาเมื่อแสงแห่งปัญญาสาดส่องมาครับเดี๋ยวดอกบัวจะบานเองนะฮะถึงเวลาดอกบัวบานเองนะครับถึงเวลาเดี๋ยวรู้เองนะครับไม่ต้องเร่งให้รู้นะฮะ เพราะว่าธรรมะไม่ใช่สิ่งต้องเร่งนะครับมันเร่งไม่ได้เหตุปัจจัยถึงพร้อมมันรู้เองนะฮะ ผู้ที่ถึงที่สุดแห่งสังสารวัฏนี้แล้วก็ลงทุกรายนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ลุกขึ้นกลับมาบอกนะครับ ที่ลุกกลับมาบอกได้กลับมาเล่าได้เนี่ยคือ เพราะยังไม่ถึงที่สุดแห่งสังสารวัฏนี้นะครับ ก็เลยยังต้องอยู่นะฮะแต่พอก็ถึงที่สุดก็ยังไปเหมือนกันนะครับ ก็คือไปไม่กลับ นะครับไปไม่กลับไปแบบไม่หวนกลับ ไม่คิดถึงคนข้างหลังนะฮะ ไปแล้วไม่คิดถึงคนข้างหลังว่าเขาจะสุขหรือทุกข์เพราะว่า อัตตาหิอัตโนนาโถนะครับ พึ่งตนเองครับ พึ่งใครไม่ได้นะครับ พึ่งได้แต่ปัญญาแล้วก็ประสบการณ์ที่ตัวเองสั่งสมมานะครับ เพราะฉะนั้น เพียรสร้างหมั่นสร้าง สติสมาธินะครับ เพราะว่าเมื่อสติสมาธิชอบเป็นยังไงครับ ปัญญาเกิด ปัญญาเกิดแล้วก็คือปัญญาชอบก็กลับมาเป็นอริยมรรคมีองค์8นะครับ ทวนอริยมรรคอยู่เงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยขัดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบรรลุคุณธรรมที่ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะถึงที่สุดเองนะครับ ถึงที่สุดแล้วไม่ต้องมีใครมาบอกนะครับ เราจะรู้เองทุกคนครับนะฮะทุกรายนะครับ รู้ทุกราย ไม่ต้องมีใครมาบอกเลยถึงเวลาเนี่ย ถึงเวลาไปเนี่ยรู้เลยว่า ไม่กลับมาแล้วแหละ <laughs> นะฮะไปไม่กลับแล้วนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ